สาวๆ คนไหนอยากมีผิวหน้าดีห่างไกลฝ้ากระจุดด่างดำบ้างคะ วันนี้ปุ๋ยมีวิธีการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างตรงจุดและปลอดภัยด้วยนี่เลย แอลโคตัวนี้เลยนะคะ มิกซ์ฟรุ๊ต เฮอร์เบิล โซพ ตัวนี้เลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปุ๋ยใช้เองจริงๆ เป็นประจำทุกวัน จนมีแต่คนทักมาเยอะมากๆว่าเฮ้ยใช้อะไรดูแลผิวหน้าทำไมผิวหน้ามันถึงดูกระจ่างใสแบบนี้ ต้องบอกเลยนะว่าที่กล้าโชว์หน้าสดก็เพราะตัวนี้แหละค่ะ
วันนี้เรามาล้างหน้ากันด้วยสบู่ แอลโคล์ มิกซ์ฟรุ๊ต เฮอร์เบิล โซพ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพรนะคะ สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันยิ่งใช้ก็ยิ่งดีด้วยค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้อย่างหมดจดเลย เพราะว่าเขามีวิตามินซีสูงด้วยนะ ทำให้ฝ้าหรือว่าฝ้าที่แบบฝังลึกๆ หรือว่ากระและจุดด่างดำเนี่ย มันดูลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็มีสาร antioxidant ด้วยนะคะ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ ไม่ให้ผิวผลิตเม็ดสีเมลานิน หรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเอง แล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวผลัดเซลล์ผิวเก่าด้วยนะคะ แล้วก็สร้างผิวใหม่ไร้ฝ้าไร้กระไร้จุดด่างดำแน่นอนนะคะ ล้างแบบนี้เป็นประจำทุกวันได้เลย เช้าเย็นผิวหน้าก็จะดูแบบนี้เลยค่ะ ใสๆเนาะ เวลาโชว์หน้าสดแล้วเนี่ยเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้เยอะเลยค่ะ
แค่เท่านี้เองนะคะก็มีผิวหน้าดีแล้ว และที่สำคัญเลยสารสกัดของเขามาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเคล็ดลับดีๆ ไอเทมดีๆแบบนี้ก็ต้องขอฝากไว้เลยกับแบรนด์ แอลโค มิกซ์ฟรุ๊ต เฮอร์เบิล โซพ ตัวนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจเดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้งช่องทางการติดต่อของเขาเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ